เริ่มต้นทำ YouTube ในปี 2025 คู่มือ ฉบับมือใหม่ เริ่มด้วยมือถือเครื่องเดียวก็ปังได้ คุณเคยฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ไหม แต่พอบอกตัวเอง ต้องมีกล้องแพงๆก่อน ต้องมีทีม หรือต้องพร้อมมากกว่านี้ แล้วสุดท้ายก็ยังไม่ได้เริ่มสักที ปี 2025 นี้คือปีที่ทุกอย่างง่ายขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ เทคโนโลยีเข้าถึงง่าย ทุกคนสามารถเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ได้จริง แค่มีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวบวกใจที่พร้อมเริ่มต้น ไอเดียและ mindset เป็นสิ่งสำคัญของการเริ่มต้น ก่อนกดคลิปครั้งแรกอยากให้เริ่ม mindset ที่ถูกต้อง เพราะการทำ YouTube คือระยะยาวไม่ใช่งานวันเดียว เริ่มต้นจาก 3 สิ่ง ที่ทำให้คุณรู้ว่าควรทำช่องเรื่องอะไรดีก็คือ 1. Passion คุณรักหรือสนใจเรื่องอะไร 2. Skill คุณถนัดหรือมีความรู้เรื่องไหน Marketing Need 3. ผู้ชมอยากดูอะไร อะไรที่ตอบโจทย์ตลาด เมื่อมี 3 สิ่งนี้ คอนเทนต์ของคุณจะมีพลังมากขึ้น สร้างคุณค่าในทุกคลิป คลิปของคุณควรให้บางอย่างกับผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ความสนุก แรงบันดาลใจ หรือมุมมองใหม่ๆ ทำให้คนดูรู้สึก ฉันดูแล้วฉันได้อะไรกลับไป นั่นแหละคือคอนเทนต์ที่แข็งแรงที่สุด การอัปเดตคลิปควรทำอย่างสม่ำเสมอไหม ใช่ค่ะ ตอบแน่นอนว่าควรทำอย่างสม่ำเสมอ เช่น อาทิตย์ละ 1 คลิป แต่ทำตลอด 6 เดือนเท่ากับเติบโตแน่นอน เรียนรู้จาก YouTube Studio อย่ากลัวตัวเลข YouTube Studio จะบอกชัดเจนว่าผู้ชมชอบคลิปแบบไหน จุดไหนเป็นจุดที่คนกดออก เวลาที่คนดูเยอะที่สุด ข้อมูลคือเพื่อนรักของเรา เอามาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่ากลัวที่จะเริ่ม ไม่มีช่องไหนที่ดังตั้งแต่คลิปแรก แต่ทุกช่องเริ่มจากคลิปแรกเสมอ แค่กล้ากดอัปโหลดคุณก็ชนะตัวเองไปแล้วค่ะก้าวหนึ่ง อุปกรณ์มือถือเครื่องเดียวก็เริ่มต้นได้ ข่าวดีคือ มือถือในปี 2025 ถ่ายวิดีโอคมชัดระดับ 4K แบบไม่แพ้กล้องราคาแพงเลยแหละทุกคน อุปกรณ์หลักเริ่มต้นได้ทันที เช่นการใช้สมาร์ทโฟน iPad เดี๋ยวนี้แอปตัดต่อวิดีโอใช้ง่ายที่สุดในปี 2025 แอปบนมือถือยุคนี้โคตรเก่งเลยค่ะ ไม่ต้องมีคอมก็ทำงานบนเครื่องมือถือได้อย่างกับโปรเลย ได้แก่แอป CapCut ใช้ง่ายที่สุด ใช้ใส่ซับอัตโนมัติ เอฟเฟกต์เยอะมาก แล้วก็ InShot เหมาะสำหรับบล็อกไลฟ์สไตล์ แล้วก็แอป Canva นะคะ ตัวนี้สามารถทำปกคลิปของวิดีโอ YouTube ได้ง่ายนิดเดียว เห็นไหมล่ะเพื่อนๆ แค่เริ่มต้นก็ง่ายแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ